น้ำที่เกิดขึ้นนั้นกระทบต่อวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ต่างๆครอบคลุมถึง 59 จังหวัด โดยมีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงในขณะนี้ไม่ต่ำกว่า 28 จังหวัด และกำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูอีก 32 จังหวัด มีผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมด 252 คน ซึ่งขณะนี้กำลังส่งผลกระทบโดยตรงเข้าสู่กรุงเทพมหานคร สำหรับในบางพื้นที่บางแห่งนั้นได้เผชิญกับภาวะน้ำท่วมขังต่อเนื่องมานานกว่า 2 เดือนแล้วค่ะ 2538 ที่กรุงเทพมหานครต้องจมน้ำและเสียหายอย่างรุนแรง แม้ว่ารัฐบาลจะเพิ่งเข้ามาบริหารประเทศได้เพียง 1 เดือนเศษ แต่หน่วยงานและราชการต่างๆนั้นก็ได้มีการตระเตรียมป้องกันอุทกภัยเหมือนเช่นที่ทำมาทุกปี
ค่ะนั่นก็เป็นเสียงของท่านนายกนะคะผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ
ดูพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกแถลงครับ
ค่ะ
เป็นปกติอยู่เป็นแต่เพียงว่าก็ขออยู่ในความไม่ประมาทเท่านั้นเองนะครับก็เรียนให้ทราบว่าแนวคันกั้นน้ำ ทั้ง3คันกั้นน้ำก็คือ1ที่ หลัก6เมืองเอก2ก็คือที่ศาลายา3ก็ที่รังสิต ยังสามารถรับน้ำได้อยู่สามารถที่จะเบนน้ำนะครับ เบี่ยงเบนสายน้ำที่ไหลลงมาที่หลากลงมานั้นให้ลงไปในทะเลได้นะครับประกอบกับ เครื่องสูบที่บริเวณทางคลองด่านนะครับใช้การได้สามารถที่จะนำน้ำออกไปได้เป็นจำนวนมากอยู่คาดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นอยู่ครับ
ค่ะนั่นก็เป็นคำแถลงนะคะของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกนะคะ
คุณวรดมเห็นอะไร เห็นอะไรในการแถลง
ก็คือความแตกต่าง
อ้าวนะครับผมอยากท่านผู้ชมเนี่ยได้พิจารณานะฮะท่านนายกเนี่ยนะครับยืนอ่าน ไอ้ตัวอักษรที่ลอยมาข้างหน้าเนี่ยนะครับจากหน้าจอคอมพิวเตอร์อ่านแล้วตาลอย
มอนิเตอร์
อ่านแบบคนที่ไม่เข้าใจ นี่คือความเป็นจริงนะครับและกลับไปดูพลตำรวจเอกประชาแถลงพลตำรวจเอกประชาแถลงพูดด้วยสภาวะธรรมชาติเพราะเข้าใจบางครั้งอาจจะก้มอ่านบ้างไม่เห็นเป็นไรเพราะก้มอ่านเหมือนโน้ตไว้เรื่องราวทั้งหลายมันเป็นแบบนี้แล้วอธิบายพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเปรียบเทียบถึงการ นำเสนอหรือการปรากฏตัวต่อสาธารณะ ถ้าเรานะครับ ตั้งใจให้เป็นกลางๆและมองเห็นว่าในยามประเทศชาติวิกฤตเนี่ยนะครับไอ้ความเป็นตัวจริงกับความเป็นโคลนนิ่งเฉยๆเนี่ยนะครับแล้วก็ศักยภาพในการทำงานเนี่ยนะครับ มันก็จะเห็นได้ชัดนี่ผมเปรียบเทียบภาพไปเห็นนะครับว่าคนหนึ่งยืนอ่านตาลอยอีกคนหนึ่งพูดแล้วเขาเข้าใจในเรื่องที่ตัวเองพูดแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ทำไมย้ำเนี่ยนะครับว่าขอแต่กับพรรคเพื่อไทยขอนายกตัวจริงนะครับมาช่วย ดูแลประเทศในยามวิกฤต แทนโคลนนิ่งเรียนแบบนี้นะครับท่านผู้ชมที่ ไม่ชอบท่านนายกยิ่งลักษณ์อยู่ก่อนนะครับก็กรุณาฟังด้วยใจร่มๆนะนี่ภาษาใหม่ผมเพิ่งได้มาใน Facebook นะใจร่มๆคือใจเย็นๆนะครับมองให้กว้างๆส่วนท่านผู้ชมที่ชอบท่านนายกสนับสนุนพรรคเพื่อไทยอยู่ก็ใจร่มๆเหมือนกันนะครับว่า สิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเกลียดชังหรือการไม่ชอบนะครับ สิ่งที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้ทุ่มเททำงานในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าชมเชยนะครับในการเรียกว่าทุ่มตัวสุดๆนะครับหัวจิตหัวใจเนี่ยนะครับในสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับ หมายความว่า ทุ่มเทคือทุ่มสุดชีวิตจริงๆเห็น
คือทำงานแบบไม่มีวันหยุดล่ะ
ไม่มีวันหยุดเหนื่อยยากนะครับ แต่ภายใต้ความเหนื่อยยากและความตั้งใจเนี่ยนะครับหลายคนก็บอกเอ๊ะ คุณโสยานพูดแบบนี้ไม่ให้โอกาสเลยไม่ใช่หรอกครับ ในยามที่บ้านเมืองวิกฤตนะครับและผมย้ำมาตั้งแต่ต้นว่าทุกคนรู้กันว่าความเสียหายของประเทศเนี่ยประมาณ 4-5 แสนล้านนะครับ GDP จะตกต่ำการฟื้นฟูผู้คนนับจำนวนเป็นล้านล้านนะครับให้เข้าสู่วิถีชีวิตปกติเนี่ยนะครับเป็นภาระที่หนักหน่วงและนับจากนี้ไปในเดือน2เดือนก็ยังต้องเผชิญอยู่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราอยากจะเห็นนะครับอยากจะเห็นก็คือว่าเราต้องการเห็นคนที่มีศักยภาพในการทำงานจริงๆ
แต่ทีนี้หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่ากับการพูดผิดผิดถูกถูกเนี่ยนะคะกับการพูดผิดผิดถูกถูกเนี่ยมันจะเกี่ยวอะไรกับการเป็นผู้นำประเทศหรือว่าการบริหารประเทศ
ก็แบบนี้นะครับคุณบุญระดมเมื่อกี้ที่ผมย้ำเนี่ยว่าท่านนายกพูดดูผิดผิดถูกถูกเนี่ยนะครับมันเป็นการพูดผิดผิดถูกถูกในสาระสำคัญอันควรจะเข้าใจ เช่นเอาหินไปถมทะเลหรือไปถมประตูน้ำบางโฉมศรีเนี่ยขณะที่ขนาดนั้นเนี่ยประตูน้ำบางโฉมศรีเนี่ยวิกฤตที่สุดจิตใจเราต้องจ่ออยู่นึกออกไหมครับหญ้าแฝกกับหญ้าแพรกผมว่าถ้าเป็นหญ้าแฝกเป็นหญ้าแฝกเป็นหญ้าแยกอะไรเนี่ยนะถ้อยคำอาจจะผิดแต่มันผิดในหญ้าแพรกและหรือในสิ่งที่ผมให้ได้ดูว่าเวลาพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกแถลงพูดถึงวิธีการบริหารการจัดการเห็นไหมแววตาทุกอย่างมันไปหมดท่าทีคือพูดแบบรู้จริงก้มอ่านก็ก้มอ่านด้วยความเข้าใจแต่ขณะที่ท่านนายกยืนอ่านตัวแข็งโคลสเนี่ยกล้องโคลสมาที่ผมเนี่ยตาลอยแล้วก็พูดไปพูดไปพูดไปบอยโคลสเนี่ยให้เห็นว่ายืนยังไง นะครับ
แต่ทีนี้คุณสนธิยานี่ต้องบอกนิดนึงอย่างกรณีอย่างหญ้าแฝกนะคะหญ้าแพรกเนี่ย ในกรณีนี้เนี่ยใน อาทิตย์ถัดมาเนี่ยนะคะท่านนาย
ตอนนี้ไม่ต้องโคลสแล้วครับ
กเองเนี่ยนะคะก็ มีการขอโทษขอโพยออกอากาศ
ก็มาขอโทษก็ผมจะย้ำว่าเพราะตอนอ่านสคริปต์ไง
อืม
พอผิดไปเนี่ยนะมันผิดเลยคือถ้าคนผิดเฮ้ยหญ้าแพรกไม่ได้นี่วะเราเด็กๆเราเคยเอาหญ้าแพรก
อืม
มา
ไหว้ครู
ไหว้ครูเนี่ยต้องขออภัยนะครับไม่ใช่หญ้าแพรกกับหญ้าแฝกอะแต่ไม่ใช่เป็นการอ่านสคริปต์ก็เหมือนกับเมื่อสักครู่
อืม อืม
ทีนี้มาดูนะครับว่าเมื่อนะครับไม่มีประสบการณ์ไม่เข้าใจในปัญหาเนี่ยนะครับวุฒิภาวะในการแก้ไขปัญหาเนี่ยจึงไม่มีติดตามมา
อืม ค่ะ
ผมจะหยิบยกประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเอาที่สปภ.นี่แหละ
อืมเมื่อวันพฤหัส
ชัดเจนอ้าว
อืม
ไปดูวันที่คุณปลอดประสบแถลงนะครับว่าน้ำจะไหลบ่าเข้าท่วมกรุงเทพตอนเหนือเป็นการแถลงอย่างร้อนรนมาแตกตื่นไปทั้งกรุงเทพมหานครเอาฟังเสียงคุณปลอดประสบอีกที
อืม ค่ะ
ก็ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าน้ำนี้สมมุติว่าเลวร้ายที่สุด เลวที่สุดนะก็สูงไม่เกิน1 เมตร ผมอยากเรียนอุปมาอุปไมยให้ท่านมีกำลังใจนะครับ ถ้าอะไรเกิดขึ้นเลวร้ายที่สุดก็ไม่เกินนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นที่เกาะเกร็ดทุกวันนี้ซึ่งผ่านมา2 เดือน คนเกาะเกร็ดก็อยู่ได้นะครับ ก็อย่างเก่งก็ตะตุ่มบ้างหัวเข่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดจะต้อง โกยแนบอะไรนะครับ ท่านต้องดูบ้านท่านเองนะฮะว่าบ้านท่านสูงต่ำแบบไหนนะครับ จะขนของอะไร
ค่ะเสียดาย
เรียนแบบนี้เดี๋ยวเสียงที่เปิดเนี่ยผิดพลาดนะเสียงที่เปิดผิดพลาดไปหาเสียงที่คุณปลอดประสบเนี่ยนะพูดว่าต้องรีบหนีแถลงครั้งแรกอันนี้เป็นการแถลงออกตัวเป็นการแถลงออกตัวนะครับ
อ่า อืม แถลงครั้งแรก อืม อืม อันนี้เป็นการแถลงครั้งที่2นะคะหลังจากที่เกิดความวุ่นวายแล้วก็ปั่นป่วนกันออกมาแล้วนะคะก็จะมีการแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจอีกทีหนึ่งนำทีมโดยพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์
หลังจากที่คุณประชา พูด ครับเรามาลำดับความว่าพอมีข่าวคุณปลอดประสบ แถลงเนี่ย
อืม
เดี๋ยวช่วยตรวจสอบด้วยนะครับว่ามีหรือเปล่านะครับถ้ามีเนี่ยครับขอให้ได้เปิดอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับพอแถลงเสร็จนะฮะเกิดความแตกตื่นไปทั่ว
อืม
นะครับพอเกิดความแตกตื่นไปทั่วสปภ.ในฐานะประธานศูนย์พลตำรวจเอกประชา ต้องมา
อืม
แถลงแก้
อืมก็ว่ากันว่าท่านนายกเนี่ยสั่งให้มาแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ
นะครับ ใครจะสั่งเอาท่านนายกสั่งพลตำรวจเอกประชามาแถลงแก้
อืม อืม อืม
ในระหว่างที่แถลงแก้เนี่ยคุณปลอดประสบนั่งอยู่ด้วย แล้วมาต่อท้ายอีกครั้งหนึ่งในคลิปที่เปิดเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับคุณบัวดม
อืม ค่ะ
ปัญหาที่เกิดเนี่ย ในความ แตกตื่นในวันนั้นเนี่ยนะครับวันต่อมาเนี่ยครับคุณปลอดประสบได้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับในไทยรัฐออนไลน์เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
คุณปลอดประสบบอกว่าการแถลงเนี่ยนะครับไม่รู้สึกว่าผิดซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับว่าถ้าเตือนภัยพี่น้องประชาชนเนี่ยเตือนไว้ก่อนนะครับแต่ประเด็นวันนั้นคือคุณปลอดประสบก็ยอมรับว่าไม่ได้ตรวจสอบ
อืม อืม อืม
ข่าวไปที่ต้นทางนะครับเมื่อ คุยกับคุณวิมเสร็จก็ออกมาแถลง ประเด็นที่ผมหยิบยกเรื่องนี้มาเนี่ยนะครับจะบอกอะไรครับ คุณปลอดประสบบอกว่าไม่มีใครจะห้ามคุณปลอดประสบได้ นอกจาก ท่านนายกรัฐมนตรีเท่านั้นนะครับ
อืม
คนอื่นมีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเท่ากันอันนี้ให้สัมภาษณ์ไทยรัฐออนไลน์ สิ่งที่คุณปลอดประสบพูดเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรคุณบุญลม มันบ่งบอกถึงการไม่ยอมรับกัน ในการตั้งสปภ.
อืม อืม
การไม่ยอมรับกันนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเป็นรัฐมนตรียุติธรรมเป็นรัฐมนตรียุติธรรมนะมา
ค่ะ
เป็นผู้ควบคุมแน่นอนแหละครับภาพรวมเนี่ยดูเหมือนว่ามอบให้เป็นผู้ใหญ่แต่เวลาเกิดผิดพลาดปั๊บจากรัฐมนตรีคนหนึ่งในคณะรัฐบาลบอกว่า
อืม
ไม่มีอำนาจสั่งการเพราะเป็นรัฐมนตรีเท่ากัน
อืม
อ่ะไม่ใช่ผิดแต่เรื่องนี้เรื่องเดียววันต่อมา มีวิกฤตเรื่องหนึ่งอีก
ค่ะก็เป็นเอกสารนะคะที่แจกภายในศูนย์ประชาสัมพันธ์ของทางสพภ.ค่ะ
คือเรื่อง ครับ
จะเป็นเอกสารที่ระบุว่านะคะทางกรมป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเนี่ยได้มีการออกประกาศให้17 เขตนะคะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนั้นเป็นเขตภัยพิบัติฉุกเฉินก็เลยทำให้เป็นข่าวที่ทำให้ตกอกตกใจกันไปทั่ว
ครับ ครับ
จนกระทั่งพลตำรวจประชาเองนะคะต้องออกมาแถลงข่าวแก้แล้วก็ระบุกันแบบชัดเจนไปเลยว่าต่อไปนี้ถ้าจะมีเหตุการณ์ใดๆที่เป็นเหตุการณ์สำคัญและเหตุการณ์จำเป็นจริงๆให้ฟังจากผมคนเดียวและถ้าหากว่าเป็นชีตเอกสารนั้นทุกชีตจะต้องมีชื่อของผมกำกับอยู่เท่านั้น
ลายเซ็นมีลายเซ็น
ถ้าหากว่าไม่มีลายเซ็นผมกำกับเนี่ยถือว่าเป็นเอกสารเท็จหรือว่าเอกสารปลอม
ครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นเนี่ย ในสิ่งที่พลตำรวจเอกประชาพูดเนี่ยครับอ้าวตอกย้ำเปิดเสียงพลตำรวจเอกประชาอีกที
ค่ะ
ครับเป็นแต่เพียงว่ามีการพูดคุย แจ้งเตือนไปทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆในรอบปริมณฑล ขอให้ได้เตรียมการไว้เท่านั้นเองนะครับอาจจะต้องได้ใช้แผนเผชิญเหตุในเรื่องการอพยพพี่น้องประชาชนแต่ยังไม่ได้มีคำสั่งแต่ประการใดนะครับยังไม่มีณเวลานี้ก็ถือว่ายังปกติอยู่นะครับ ถ้ามีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปก็จะเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับแต่ตามที่ท่านรัฐมนตรีปลอดประสบได้เรียนให้ทราบแล้วว่าก็คงไม่ต้องกังวลนะครับพี่น้องประชาชนยัง ได้รับทราบว่ายังปกติอยู่เรายังรับสถานการณ์ได้อยู่ส่วนพี่น้องประชาชนรอบปริมณฑลนั้นก็คงจะเดือดร้อนบ้างอันนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะก็เป็นเสียงพลตำรวจประชาในช่วงที่พูดถึงคุณปลอดประสบ
เนี่ย ครับก็มีความเกรงใจกัน ท่าทีเนี่ยคือมีความเกรงใจกันทีนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพว่าการทำงานในสปภ.เนี่ยนะครับจะมี พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเนี่ยเป็นประธานและมีคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามารัฐมนตรีเกษตรรัฐมนตรี
ค่ะ
วิทยาศาสตร์ปลอดประสบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องและอีกอันหนึ่งก็เป็นศูนย์ในการที่จะเผยแพร่ข่าวสารในศูนย์เผยแพร่ข่าวสารเนี่ยครับมีคุณสุรนันท์เวชชาชีวะเข้าไปช่วยอยู่มีคุณณัฐวุฒินะครับ สายเกลือเข้าไปช่วยอยู่มีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งรับผิดชอบเรื่องการประชาสัมพันธ์ชื่อ
คุณกฤษณา
รัฐมนตรีกฤษณานะครับและมีคนอื่นๆเนี่ย ในเอกสารที่หลุดมาเนี่ยนะครับเรื่อง17
อืม
เขตวิกฤตเนี่ยนะครับ หลังจากหลุดออกมาแล้วเนี่ยเอาคุณอุดมเนี่ยทำงาน
อืม
อยู่ในพื้นที่ในขณะนั้นนะครับทำงานในพื้นที่ในขณะนั้นพอมีข่าวหลุดออกมาสิ่งที่พลตำรวจเอกประชาพูดก็คือว่าเป็นเอกสารปลอม
อืม ค่ะ
จนผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับ ต้องไป หมายความว่าไปท้าทายแต่ไม่ได้ท้าทายจะไปแตกหักกันหรอกบอกว่าเอกสารนี้นะครับมาจากศูนย์ของสปภ.เอง
อืม
พลตำรวจเอกประชาก็บอกว่าจริงหรือเปล่าถ้าจริงไปเอาหลักฐานมายืนยัน
อืม
ถ้านี้ผมจะเลี้ยงข้าว7 วันเลย
อืม